พระองค์ทรงตรัสถาม เป็นครูใช่ไหม ผมรีบกราบทูลว่า ใช่ครับ พระองค์ทรงตรัสว่า ขอฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า
การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยผุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง นายกิติพลทานเจริญ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยผุก ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น แปด คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามข้อตกลงมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการจัดประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตรสอดคล้องนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ได้ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน องค์ประกอบต่างๆ ของหลักสูตรครบถ้วน นำไปใช้ได้จริง ได้ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยกำหนดให้ครูทุกคนวางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ข้อมูลผลการทดสอบจาก Big Data จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ตามรูปแบบเชิงรุก Active Learning ครูทุกคนได้สอนตามวิชาเอก มีชั่วโมงการสอนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และร้อยละร้อย จัดการเรียนรู้ตามรูปแบบเชิงรุก Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกระดับชั้นเรียน นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีห้องคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ร้อยละร้อยของครูและนักเรียน มีการใช้สื่อและเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ทันสมัย ตรงกับความต้องการ เหมาะสมวัย และธรรมชาติของแต่ละวิชา มีการพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน มีระบบการนิเทศจัดการเรียนรู้ มีคู่มือการนิเทศภายใน ปฏิทินการนิเทศ นิเทศการจัดการนิเทศ โดยเน้นสังเกตการสอนและร่วมสะท้อนคิดสิ่งประทับใจ จุดเด่น และจุดพัฒนา ครูทุกคนได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการของ พี แอล ซี ซึ่งใช้ สาม ขั้นตอนได้แก่ Plan Do See และมี Model Teacher และ Buddy Teacher ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนางานด้านบริหารวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านบริหารงานงบประมาณ และด้านงานบริหารทั่วไป ผู้เรียนทุกคนได้รับการสนับสนุนด้านอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน โดยช่วยเหลือผู้เรียนให้พร้อมเข้าระบบการศึกษา ร้อยละร้อย นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามความเหมาะสมและสภาพปัญหาของผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านห้วยผุก มีการบริหารจัดการ กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานที่ชัดเจน สนองนโยบาย จุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารเชิงบูรณาการ โดยโรงเรียนเป็นฐาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ผ่านวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ใช้นวัตกรรมบริหารจัดการสถานศึกษา บวรโมเดล ด้านที่สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ทำให้ได้รับความช่วยเหลือจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ห้า ด้านการบริหารตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ได้นำความรู้ ทักษะจากการพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้ สี่ กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมที่หนึ่ง การใช้ข้อมูลจาก Big Data กิจกรรมที่สอง กระบวนการ พี แอล ซี สาม ขั้นตอน ในการพัฒนาการเรียนการสอน Plan Do See กิจกรรมที่สาม กระบวนการจัดการเรียนรู้รูปแบบเชิงรุก Active Learning กิจกรรมที่สี่ การนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล องค์ประกอบที่หนึ่ง ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยใช้พาราโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยผุก P Plan ขั้นวางแผน A Action ขั้นปฏิบัติ R Review ขั้นสะท้อนผล A Assessment ขั้นประเมินและรายงานผล ขั้นที่หนึ่ง ผู้บริหารประชุมชี้แจงและสร้างความเข้าใจ กำหนดแนวทางปฏิบัติที่เป็นแนวทางเดียวกัน ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้กิจกรรม พี แอล ซี พิจารณาแผนการจัดการเรียนรู้ ครูสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning และนำแผนการจัดการเรียนรู้ลงสู่ผู้เรียน ขั้นที่สอง ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบเชิงรุก Active Learning รายวิชา และชั้นเรียนที่ตนเองรับผิดชอบ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่สาม ขั้นสะท้อนผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สิ่งที่ทำได้ดีที่สุด จุดเด่น และจุดพัฒนา ขั้นที่สี่ ประเมินและรายงานผล โดยมีการประเมินผลก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน พร้อมกับสรุปรายงานผลการพัฒนา ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ด้านเชิงปริมาณ ร้อยละเก้าสิบของเด็กอนุบาล มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา และสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างง่ายได้ ร้อยละเก้าสิบของนักเรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม สามารถอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย คิดเลขเป็น และมีพื้นฐานในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ร้อยละเก้าสิบของนักเรียนระดับชั้น ป สี่ ถึง หก สามารถอ่านคล่อง เขียนคล่อง และมีวินัยในการอ่านและการเขียนที่ยั่งยืน สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ร้อยละร้อยของผู้เรียนมีการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่สมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามจุดเน้น ร้อยละร้อยของครูมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning เพื่อส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ตนเองรับผิดชอบ ร้อยละร้อยของโรงเรียนบ้านห้วยผุก มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบุคลากร โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning สู่สมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ด้านเชิงคุณภาพ
ด้านเอ็ด
นักเรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัด เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และสมรรถนะตามหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น มีนวัตกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านห้วยผุก เป็นโรงเรียนดีของชุมชน มีกายภาพดี และมีความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านห้วยผุก ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการพัฒนาสมอง จิตใจ ทักษะการปฏิบัติ ทักษะชีวิตและสุขภาพ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน จะร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนต่อไป